อาจเป็นซีซั่นทิ้งทวนกับทีมเปิดสถิติการทำประตู คีเลียน เอ็มบัปเป้ ดาวยิงเลือดน้ำหอมหลังกดแฮตทริกในเกมล่าสุดให้กับปารีสแซงแมง วันที่ 18 มีนาคม 67 อาจเป็นซีซั่นทิ้งทวนกับทีมปัจจุบันเปิดสถิติการทำประตูคีเลียน เอ็มบัปเปกองหน้าชาวฝรั่งเศสหลังกดแฮตทริกในเกมล่าสุดให้กับ เปแอสเช ปารีสแซงแมงบุกไปถล่มเอาชนะมงเปลลิเย่ขาดลอยด้วยสกอร์ 6-2 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แฮตทริกดังกล่าวที่ทางคีเลียน เอ็มบัปเปใส่มงเปลลิเย่เกิดขึ้นในนาทีที่ 22 นาทีที่ 50 และนาทีที่ 63 แน่นอนทำให้ตอนนี้ยิงไปแล้ว 24 ประตูจากการลงสนาม 24 นัดในลีกและ 38 ประตูจากการลงสนาม 37 นัดทุกรายการ สำหรับคีเลียน เอ็มบัปเป้ถูกหลายสื่อตีข่าวเชื่อมโยงถึงการย้ายไปเล่นให้กับราชันชุดขาว เรอัลมาดริดยักษ์ย้ายใหญ่ในแดนกระทิงดุที่มีข่าวกับตัวเขานานหลายปีขณะที่ไอดอลของเขาอย่างคริสเตียโนโรนัลโดก็กำลังร้อนแรงเช่นกันกดไป 23 ประตูจากการลงสนาม 22 นัดในลีก